สวัสดีครับ ผม เอส พันพรสายหอมนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายของ Ford พิจิตรเพชรออโตโมบิลหรือว่า Ford พิจิตรเพชรที่อุบลนี่เองครับ นี่คือโชว์รูมใหม่ใหญ่จริงๆนะครับ วันนี้มีอะไรดีๆมานำเสนอ หลายๆ คนมีโอกาสได้ดูการเปิดตัว Next Gen Ranger Wildtrak ไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ผ่านมา วันนี้เป็นช่วงหลังๆ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ตัวของ Next Gen Ranger Wildtrak ยังคงมีอยู่ที่โชว์รูมนะครับ วันนี้ S ก็เลยอยากจะพาหลายๆ คนมาดูว่า Next Gen Ranger ยังอยู่นะ ตัวจริงสวยขนาดไหน และนอกเหนือจากนี้นะครับ มีคำถามจากหลาย ๆ คนบอกว่า Next Gen Ranger มาแล้ว ตัวเก่าไม่ว่าจะเป็นตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้หรือว่าตัว Cab เป็น r a d เอ็กซ์ แอล Passport ของเรายังมีอยู่ไหม วันนี้พาไปดูตัวจริงเลยนะครับ ว่าที่นี่พิจิตรเพชรอุบลของเรานอกจาก Next Gen Ranger Wildtrak ที่มาใหม่ มีตัวโชว์ให้คุณดูแล้ว เรายังมีรถอีกหลายรุ่นนะครับ ที่พร้อมจะตอบสนองทุกความต้องการของคุณ ใครอยากได้รุ่นไหนต้องมาหาเราที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้พาดูตัวจริงที่โกดังด้านหลังด้วยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดู Next Gen Ranger Wildtrak ตัวนี้ขับ สอง เกียร์ออโต้สุดขนาดไหน สวยขนาดไหนไปดูกันครับ ตัดภาพกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดินจากข้างหน้าเข้ามาข้างในใช้เวลาประมาณสัก สามก้าว หลายๆคนที่ติดตามอย่างที่บอกไปนะครับ เราจะพามาดู Next Gen Ranger Wildtrak นี่ฮะ ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะไปตัวจริงยังมีจอดอยู่นะครับ นี่คือ Cab เอ็กซ์ แอล Passport ตัวนี้สีดำจอดโชว์อยู่ที่นี่เลยนะครับ มีขายด้วยนะ คือต้องบอกว่านอกจาก Wildtrak ที่เป็น Next Gen Ranger ที่มาโชว์แล้วนะครับ ในรถรุ่นเก่าๆ จะบอกว่าเก่าก็ไม่ได้นะ จริงๆ ยังเป็นรถที่ยังมีจำหน่ายอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้พาดู Next Gen Ranger ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ Ford พิจิตรเพชรของเราไปแล้วนะครับ วันที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ผ่านมา อันนี้เป็นช่วงหลังๆ แต่ว่ารถคันนี้ยังจอดโชว์อยู่นะครับ ใครที่อยากดูตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ มาดูคันนี้ได้ วันนี้พาดูคร่าวๆนะ เพราะว่ามีรีวิวกันไปแล้ว แต่วันนี้ให้ดูตัวจริงก่อนนะครับ เนี่ยคือที่สุดเลย Next Gen Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น Wildtrak ขับสองนะครับ เป็น Wildtrak ขับสอง เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ตัวจริงสวยมาก อันนี้ได้เห็นแต่ในภาพอาจจะดูแล้วแบบไม่เต็มที่นะ ใครที่อยากจะดูตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ ยังคงจอดอยู่ที่นี่นะครับ Ford พิจิตรเพชรอุบล ย้ำกันหน่อยละกันนะฮะ อยู่ตรงเขาเรียกว่าถนนเลี่ยงเมืองบายพาสก็ได้นะ ทางไปศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับ แวะมาดูได้ตัวจริงคันนี้เลยนะครับ ขับสอง เกียร์ออโต้ นี่คือ Next Gen Ranger Wildtrak ดูหน้าฮะ สวยขนาดไหนนะครับ ออปชั่นข้างในแบบมาครบมาเต็มมาก เดี๋ยวพาดูคร่าวๆนะ เพราะว่ามีรีวิวไปแล้วอย่างที่บอกไปนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เป็นลายใหม่ด้วยนะฮะ ขนาดยาง สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของไฟหน้าที่เปลี่ยนใหม่ หน้าจอ Sync สี่นะครับขนาดหน้าจอ สิบสอง นิ้ว Multi-Function Display ที่เป็นจอแสดงผลขนาด แปด นิ้วนะครับ ออปชันเยอะมาก เอาเป็นว่าใครอยากดูตัวจริงนะครับ มาดูได้ที่ Ford PIJITPHET อุบลของเรานะครับ จอดโชว์กันไปอยู่ น่าจะถึงประมาณสักวันที่ ยี่สิบ เลย ช่วงนี้มีเวลานะครับ ใครที่สนใจให้รีบมาเลย ที่เนี่ยมีที่ปรึกษาการขาย มีน้องๆ เอส ซี ที่คอยดูแลอยู่นะครับ หลายคนเลยทีเดียวเข้ามาพร้อมที่จะแนะนำให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่ที่สำคัญวันนี้อย่างที่บอกไป Ford PIJITPHET อุบลของเรานอกเหนือจากจะมีตัว Next Gen Ranger wildtrak จอดแล้ว ใครที่ยังชื่นชอบหรือว่าสนใจนะครับ เป็นตัว Ford ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เก่านะ จริงๆก็ไม่เก่ายังเป็นโฉมปัจจุบันที่ยังขายอยู่นะครับ มีให้ดูอีกหลายรุ่นแล้วก็มีอีกหลายคันเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตเริ่มกันที่คันนี้เลยเนี่ยฮะนี่คือเป็นแคปยกสูงนะ ตามภาษาชาวบ้านเราเรียกกันง่ายๆว่าแคปยกสูงหรือว่าแคป เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับ คันนี้สีดำจอดอยู่นี่ก็มีเจ้าของนะ แล้วก็ยังมีเงื่อนไขพิเศษแบบสุดๆด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ออกรถจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะ ดอกเบี้ยต่ำแบบสุดๆ ข้อเสนอเงื่อนไขชุดแต่งของแถมครบมาก เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ อย่างที่บอกไปแวะเข้ามาที่ฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อเสนอเงื่อนไขของรถคันนี้รุ่นนี้แหละนะฮะกับน้องๆ เอส ซี คอยดูแลอีกทีหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นบอกเลยว่าดาวน้อย ดอกเบี้ยก็ถูกของแถมครบ มีที่นี่ที่เดียวครับฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลนะครับ นอกเหนือจากแคปแล้วนะ ยังมีแคปเขาเรียกว่าแคปเตี้ยแคป เอ็กซ์ แอล รวมไปถึง สี่ ประตูด้วย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะฮะว่ามีตัวจริงจอดอยู่ แล้วก็อีกที่สำคัญ เอเวอเรสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตขับ สอง ตัวขับ สี่ Titanium Plus มีอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวไปดูกันคร่าวๆครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรา move มาด้านหลังนะครับ แดดนิดนึง ด้านหลังก็จะเป็นโกดังที่เราใช้เก็บรถนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่า Ford PIJITPHET อุบลของเราบอกแล้ว นอกเหนือจาก Next Gen Ranger wildtrak ที่จอดอยู่ข้างบนนี้ นี่คือ Everest ตัวสปอร์ตนะครับ ขับสองเนี่ยตัวสุดฮิตเลย มีนะครับ สีดำที่นี่จอดอยู่เลยนะครับ ถัดมานี่อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปเลย Everest Titanium Plus นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวพิเศษด้วยนะ ถัดมา Everest อีกนะครับ คันนี้ก็ยังเป็นตัว Titanium Plus ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เนี่ยมีรถจอดให้ดูเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่านอกเหนือจากตัว Next Gen Ranger ที่จะเริ่มทยอยส่งเข้ามาในเดือนหน้าเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ เรายังมีตัวที่ยังขายอยู่ปัจจุบันให้คุณได้เลือกชมอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยเริ่มมาที่ Everest สามคันแล้วนะครับ คันต่อมาคันนี้สวยจริงๆนะ อันนี้ส่วนตัวชอบมากๆเลยนั่นคือตัว Everest ตัวนี้ตัวสปอร์ตนะครับ ขับสอง สีขาวเป็นขาวแบบเขาเรียกว่าขาวดำเห็นไหมมิติมุมมองครับ ตัดดำล้อก็ดำดุจริงๆครับคันนี้ นี่ไปแบบไวๆเนาะค่อนข้างที่จะร้อนหน่อย คันนี้ก็ยังมีอีกอยู่นะครับ นี่คือตัวขับ เอ็กซ์ แอล Passport นะครับ เมื่อกี้สีดำก็มีสีขาวก็มีสีขาวยังมีอีกหลายคันนะ สีดำก็ยังมีนะ ใครที่ชื่นชอบต้องรวดเร็วนะครับ นี่ก็ขาว นี่ก็เป็น สี่ ประตู ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้สีดำเข้าใจว่าน่าจะมีเจ้าของแล้วนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจต้องรีบมาดูแล้วกันและนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับขับตัวเตี้ยล้อกระทะก็ฝากมาติดตามแล้วกันเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับวันนี้เอฟพาดูคร่าวๆนะครับที่ Ford PIJITPHET อุบลของเรานี่คือโกดังเก็บรถด้านหลังนะให้คุณได้ดูตัวจริงได้เลือกเลยสนใจนะครับ Ford PIJITPHET อุบลเข้ามาดูเข้ามาชมได้ที่นี่เลยนะครับอยู่บริเวณทางเขาเรียกว่าทางเลี่ยงเมืองหรือว่าบายพาสนะครับกลับศรีสะเกษนี่แหละตรงข้ามกับปั๊มปตทขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้นะครับพาทุกคนมาดูรถแล้วแหละยังไงก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะครับติดตาม Ford PIJITPHET อุบลของเราด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ส่วนตัว S ถ้ามีโอกาสเราคงจะได้มาเจอเจอกันใหม่รอบถัดไปนะครับเลือก Ford เลือก PIJITPHET